วันที่ สิบห้า ของการกิน เค เอฟ ซีตั้งใจอยากมากที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูร้านเค
ผม ดู
เอฟ ซี ยังไม่เปิดผมเลยเดินไปแคนทีนชั้นสี่
ผมเอาไอ้ฮอทดอกแดงสิบห้าบาท แล้วก็ปลาระเบิดห้าบาทครับ ผมก็คะน้าแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ
เค เอฟ ซี ชุดนี้ราคา เก้าสิบเก้า ผมขออนุญาตเอา
บาท
เค เอฟ ซี มากินกับฮอทดอกแดงนะทุกคน แล้วก็มีข้าวอีกหนึ่งราดน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เขาให้มาแบบฉ่ำๆ
แล้ว กอง หืม อร่อย ลูกชิ้นปลาระเบิดคำโตๆครับ
คือวันนี้ผมสามารถขอ เค เอฟ ซี ส่วนปีกจากพนักงานได้เว้ย คือถ้าเราไปซื้อ
เฮ้ย
เค เอฟ ซี ใช่ป่ะทุกคนเราไม่ได้ขอส่วนนี้เนี่ย
แล้ว
มันมีโอกาสแค่
เนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้มา ไม่เชื่อทุกคนลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมดูจะลองเอาหนังไก่ส่วนสะโพกกินกับคะน้าหมูกรอบราดน้ำจิ้มเค
มา ผม แล้วโอ้โหโคตรน่ากินทุกคน
เอฟซีแบบนี้ครับ
โอ้ไก่คำโตๆครับทุกคน
ท้ายใบเสร็จ เค เอฟ ซี เนี่ย ถ้าซื้อครบ หนึ่งร้อย บาทสามารถแลกวิงแซบได้สองชิ้นยอมรับมาใครเอาใบเสร็จไปทิ้งแล้วบ้าง
ยอม